บริสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วครับการวางแนวทางรัฐบาลไทยในมาชิกประจำวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดในมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะแม่แม่พี่มาชิก เอฟ ซี ครับประจำขอสวัสดีนะพี่มาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับอ่าเซียนเลขนะพี่มาชิกนะครับสลับแนวทางรัฐบาลไทยผมในมาชิกโอ้โหนะครับเนาะกว่าจะมาได้นะครับเนาะนะครับแต่ก็มานะครับแต่ก็มาช้าแต่ก็มานะนะครับแต่ละแนวทางนี้ให้มาหมดแล้วแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนให้มาหมดแล้วแต่เพียงแค่ว่า หาจังหวะลงยังไม่ได้นะอ่ะก็จะเริ่มลงให้แล้วนะฮิมาชิกนะครับเนาะนะครับเอานะครับมาตามกันต่อนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอ่าฝั่งเซียนเลขของแต่ละเซียนนะนะครับแนวทางของแต่ละอาจารย์นี่ผมจะมาลงให้อ่ะมาดูนะครับอ่า คลิปนี้นะครับเนาะนะครับอ่าของอาจารย์ท่านใดนะฮิมาชิกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่อ่า สองพฤษภาคมในสมาชิกเป็นสูตรเป็นทางทั้งสิ้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ ไปดูเลยในสมาชิกนะครับเนาะอาอาจารย์ คลิปนี้นะครับถ้าผมจะเป็นอ่าลงของอ่าพ่อใหญ่โกมนะครับเนาะสลับแนวทางพ่อใหญ่โกมนะก็ถือว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแนวทางพ่อใหญ่โกมนี่เข้านะสมาชิกนะครับเนาะเออนี่นะครับเข้าที่แปดเก้าเก้าแปดรัฐบาลไทยประกาศผลนะนะครับอ่าห้าเก้าแปดนะครับเจ็ดเก้านะรัฐบาลไทยประกาศผลห้าเก้าแปด เจ็ดเก้าในอ่าสลับลงคลิปแรกนะนะครับเข้าที่อ่านี่เลยนะแปดเก้าเก้าแปดนะมาในตัวกลับนะมาในตัวกลับเออช่วงนี้นะครับเนาะ สำหรับพ่อใหญ่โกมนะครับเนาะเออตามกันต่อสำหรับงวดนี้นะดูดิว่าจะปั้วจะปังไหมนะครับก็เข้าที่แปดเลยนะครับเนาะนะครับเออ เด่นแปดเนาะนะครับแต่ไม่ได้แยกอ่า ปักหลักให้นะครับไม่ได้แยกชุดบนชุดล่างให้เนาะนะครับ นะครับอ่ะสรุปก็คือของพ่อใหญ่โกมนี่ มาที่เก้าแปดแปดเก้านะครับสำหรับในวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดพี่มาชิกแม่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในงวดนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเปลี่ยนอย่างไรสำหรับในทางพ่อใหญ่โกมนะนะครับก็ถือว่า โอ้โหนะไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะนะครับอ่ะนะครับขอลงรายมาดูตัวเลขกันเลยผมเขียนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแนวทางนะครับเออนี่เลยนะมาชิกเดี๋ยวนะ นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ อันนี้คือแนวทางของพ่อใหญ่โกมวันที่สองนะนะครับอ่านวันที่สอง พฤษภาคมหกเจ็ดนะครับผมเนาะนะครับอ่าพ่อใหญ่โกมให้ห้ากับหกมานะมาชิกห้ากับหกมาเด้อสำหรับอ่าเลขวิ่งนั่นแหละสายวิ่งสรุปนะครับเนาะนะครับแต่ไม่ได้แยกชุดให้ไม่ได้ปักหลักให้นะนะครับห้ากับหก หกกับห้าแต่ต้องระวังเก้ากับอ่า ต้องระวังหก หกกับเก้าด้วยเด้อเลขพ่อใหญ่โกมนะเออขออภัยนะครับเนาะ นะครับให้ระวังหกกับเก้าด้วยนะนะครับเออนี่นะครับให้ระวังเผื่อมันตีลังกามานะนะครับห้ากับหก หกกับห้านะครับเนาะแล้วก็สองตัวเด่นก็มีหก ห้า หก หกแล้วก็หก เจ็ดนะครับห้า เจ็ดและห้า แปด ห้า เก้านะนะครับห้า เจ็ดนะครับอ่ามาดูตัวเน้นของพ่อใหญ่โกมนะนะครับ มาดูตัวเน้นของพ่อใหญ่โกมนะฮิมาชิกนะครับเนาะนะครับ พ่อใหญ่โกมเน้นมาอย่างนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะนะครับ อ่า นะครับ หกห้าห้าหกนะนะครับแล้วก็อ่า ห้าเก้าเก้าห้านะสำหรับอ่าตัวเน้นของพ่อใหญ่โก๋มนะสำหรับงวดนี้นะสมาชิกอ่าชื่นชอบไหมชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะระวังหกกับเก้านั่นนะครับอ่าในสามตัวนี่นะครับ อ่าก็มี หนึ่งห้าแปดแล้วก็สองห้าแปดแล้วก็ หนึ่งห้าเก้านะครับสำหรับอ่า ในชุดสามตัวนะสองตัวนี้มีหกห้าหกหกหกเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเนาะแต่แกเน้นให้หกห้ากับ ห้าเก้ามานะครับสำหรับอ่า ของพ่อใหญ่โก๋มนะนะครับนะครับ อ่ะสามตัวเน้นสามตัวมาด้วยนะนะครับ อ่าสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้พ่อใหญ่โก๋มเน้นตัวนี้มานะสมาชิกนะครับในชุดสามตัวนะเออ นะครับ หนึ่งห้าเก้ามานะนะครับนะครับหนึ่งห้าเก้ามาเลยเน้นห้าหนึ่งห้าเก้ามาเลยนะครับสำหรับงวดนี้ดูดินะครับ สามตัวแข็งๆมาเลยเหมือนกันนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับเขามั่นใจแนวทางสูตรเขานะนะครับก็อย่างรอบที่ผ่านมาก็มาในตัวกลับเนาะสำหรับรัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มมาที่แปดเก้านะสมาชิกวิ่งแปดเข้าเนาะนะครับเอ้านะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับแนวทางพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะนะครับอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งนะนะครับ อ่าแกให้เด่นห้ากับหกมานะครับเนาะแล้วสองตัวก็มีหกห้า หกหก หกเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าผมแกเน้นหกห้ามากับ ห้าเก้าเลยนะครับเนาะแกให้ตีลังกามาเลยนะครับจับคู่มาเลยนะของพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะ นะครับอ่าแล้วก็มาเน้นสามตัวอีกหนึ่งห้าเก้าอีกนะครับสำหรับรัฐบาลไทยในรอบประจำวันที่สองนะพฤษภาคมอ้าวชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้ขอโชคดีกันสำหรับพี่สมาชิกคนไหนชื่นชอบแนวทางพ่อใหญ่โก๋มนะนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะตามแนวทางแต่ละอาจารย์นะครับเดี๋ยวลงให้นะสมาชิกนะครับก็พยายามลงเรื่อยๆแล้วเพราะมาเวลามันงวดเข้ามาแล้วนะนะครับก็จะพยายามเจียดเวลาลงโชคดีกันทุกคนนะครับผม ไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วขอบคุณพ่อใหญ่โก๋มด้วยนะที่ให้แนวทางมานะครับสมาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีด้วยนะครับโชคดีครับผม